สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจริญพานรีวิว อยู่ในช่วงยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันไว้ใช้ขับขี่แบบประหยัดน้ำมันและราคาถูกนั้น นี่เลยค่ะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นรถเก๋งรุ่น SUZUKI CIAZ ปี 2018 นั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะถือว่าเป็นรถอีโก้คาร์อีกหนึ่งคันที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยขนาดเครื่องยนต์เพียง 1,200 ซีซีนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นรถมือสองที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวสีรถสีขาวไร้ที่ติ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยตัดต่อคัสซีหรือเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลยนะคะ เหมือนได้มือหนึ่งไปเลย ด้วยราคาผ่อนที่ถูกอีกด้วยนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียง 5,000 บาท ระยะเวลาในการผ่อนนั้นน้อยอีกด้วยนะคะ เพียง 84 งวดเท่านั้นหรือ 7 ปีนั่นเองค่ะ และรถคันนี้นะคะ เขาดีไซน์มาสวยงามแบบทันสมัยมากๆเลยนะคะ ด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองค่ะ และก็กระจังหน้าแต่งด้วยคิ้วโครเมียม 4 ชั้นสวยงามมากๆเลยนะคะ และก็มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนั่นเองค่ะ แต่งด้วยไฟเลี้ยวด้านแก้มข้างของรถ มาพร้อมกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ภายนอกสวยงามทันสมัยแบบนี้ภายในจะเจ๋งแค่ไหนไปชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะภายในรถนั้นนะคะ พื้นที่กว้างขวางเหยียดแขนเหยียดขาได้แบบสบายใจเลยค่ะ และภายในนั้นเป็นโทนสีดำตัดเทานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าแบบหนานุ่มนั่งแบบนุ่มมากๆเลยนะคะเบาะด้านฝั่งคนขับนั้นสามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วยค่ะ และเขาก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยนั้นนะคะ จะเป็นแบบ power นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ขับขี่ง่ายมากๆค่ะ มาด้วยรถระบบเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะคุณลูกค้า และใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รถคันนี้นะคะเขาจะมีด้านหน้านั้นนะคะ มีช่องใส่เอกสารให้คุณลูกค้า ส่วนตัวคอนโซลกลางก็จะมีช่องวางใส่ของวางแก้วน้ำให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของเครื่องเล่นเสียงจะเป็นแบบวิทยุ MP3 USB ช่องต่อ AUX ให้คุณลูกค้าเช่นกันค่ะ และรถคันนี้นะคะเหมือนได้มือหนึ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบแอร์เครื่องเสียงแบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลย และตัวเบาะด้านหลังของรถคันนี้ในห้องโดยสารนั้นนะคะ สามารถมีที่วางแก้วน้ำวางแขนเท้าแขนให้คุณลูกค้าแบบสะดวกสบายอีกด้วยนะคะ รถคันนี้เป็นรถคันเล็กกระทัดรัดขับง่ายที่สุดเลยค่ะ หากถูกใจโดนใจคุณลูกค้าท่านใด ก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองผ่านช่องทาง Facebook รถยนต์มือสองเจริญผ่านรัตนสินได้เลยนะคะ หรือว่าจะแวะมาดูที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ